ยังไงอะ
กูไม่มีบอลโอเคอันนี้แหละถูกแล้วอันนั้นใจอันนี้ถูกแล้ว หนีคนที่มีบอลอ่ะหนีคนที่มีบอลอ่ะ
โอเค
ลองปาดิลองปาดิ
อุ้ย
ไปแล้ว
เหี้ยบอลใครเนี่ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยบอลอย่าโดนกู
เอาแล้วมันดูดบอลยังไงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เพื่อนหนีต้องหนีอย่างเดียวอันนี้หนีอย่างเดียว
ไม่กูเป็นไหน
มันกดที่ขวาดึงบอลไม่ได้เหรอกูเคยเห็นคนอ่ะกดอะไรไม่รู้แล้วมันดึงบอลกลับมา
เธอไม่เห็นเหรอ
หนีทำเหี้ยอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยคนนึงช่วยคนนึง
เปลี่ยน skin อ่ะ
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว
เขียวหน้าเอาไง
ไม่สีอะไรเป็นนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สีเทาเนี่ยไอ้สีดำเนี่ยเออได้
สีม่วง
อะไร
เดี๋ยวเวลา
อุ้ยตัดไปแล้ว
เหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะ
เหลือไอมอนเหลือไอมอน
ของเฉพาะของก็ไพ่
ไอมอนอยู่ไหนวะ ถาม เหลือไอมอนตัวเดียว
ไอ้เชี่ย
เนียนเนียนกลิป
ไฟใครปิดไฟ
ไอมอนวิ่งออกไปแล้วไอมอนวิ่งออกไปแล้ว
เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวดระยะของขนเลยอ่ะ
ปาดิปาดิปาดิเฮ้ย
เหมือนจะเอาบอลมาแปะให้ได้อะ
เอาแล้ววิ่งไปเก็บบอลไกลๆเลยมึง
ไม่มันดูดบอลยังไงวะ
ที่ขวาป่ะแล้วมันบอลมันไม่อยู่มันมีสิ่งขวางอยู่เลย
ไอ้มืดอะมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไอ้ปาบอลหน่อย
เฮ้ยมืดอะมองไม่เห็นอะไรเลย
มืดเหรอนี่มืดแล้วเหรอ
เฮ้ยเปิด
เชี่ยใครเปิดมาบอลนี่คือวิ่งรอเลยนะ
ใครเป็นปะ
เป็นนี่แน่
ยังไม่ทันเด็
สีอะไรเป็นวะเนี่ยใครวะเนี่ย อ่า ใครอะ
เอ้ากูทำอะไรเอ้ากูยืนนิ่งเอ้ากูเกิดแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้วคิมคิมคิม
เอ้ยพี่เรามา
ใครเป็นอ่ะ
โอ้ย
ไอไผ่เป็นไอไผ่เป็นบอลเขียวบอลเขียว
โอ้ยแล้วมันติดบั๊กอ่ะ มันติดบั๊กอ่ะ
ตายซะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ
ไอ้นี่ใคร
กู
ปิดได้หน่อย
นมเย็นนมเย็น
นั่งรถไฟเดี๋ยวไป ก็ได้
เอ้ยอยู่ใกล้ๆ
ไป
เอ้ยบังว่าไป
ใต้ดินห้องใต้ดิน
เวียนใหญ่
ไปไหนดี
เวียนใหญ่เดี๋ยว
ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ไปสายสีแดงเพื่อน
มันบอกห้องใต้ดินไอ้ท็อปขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ใครเนี่ย มาแล้วไอ้เหี้ย
แล้วพามาทำไมคีม
เฮ้ยชาร์จได้นะเวลาปลาชาร์จได้นะ
กูจู
ยัง
Come on dude come on
ขึ้นไม่ได้แล้ว
Come on bitch
กดได้ปะ
ไอ้เหี้ยกูเอากูปิงเอากูปิง
กดเสียงไม่ได้ด้วย
มึงกดกระโดดแล้วกดนั่งกดกระโดดแล้วกดนั่ง
เวลาปลาชาร์จได้นะ
ดู
เอ้ย
เฮ้ยจะเป็นนักข่าวมึงจะเป็นนักข่าว
ไอ้เดี๋ยว เชี่ยพี่นุน
ไปแล้ว
ไอ้ไปไปไปไอ้มันหลบอยู่ตรงห้องที่มึงปิดไฟอ่ะ
ทีมไปแล้วมีไปแล้ว
นี่นอนคนแย่เลย
โอ้กูโดนเฉยเลยเหี้ยมึงเอากูทำไมมึงเอากูทำไมมึงไปเอาคนอื่นดิไอ้เหี้ยนี่ ไม่ต้องเอากู อย่า เอาลูกบอลอยู่ข้างในเรียบร้อยมึง
มันกดเรียกบอลไม่ได้เหรอ
ตัวตุ๊กตาวะไอตัวเล็ก
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
กูบัฟหน่อยกูบัฟหน่อยบัฟหน่อย บัฟคนฟ้าหน่อย
คนเหี้ยเลยติดบั๊ก
กูบัฟหน่อย บัฟหน่อยบัฟหน่อย
ทำเหี้ยอะไรไอ้มอนมึงดูลูกบอลมึงใหญ่กว่าหัวพ่อมึงอีกเลย
โอ้โหยังไม่โคตรใหญ่
ไอ้มอนไอ้เหี้ยลูกบอลใหญ่กว่าพ่อมึงอีกไอ้มอน ไอ้เหี้ย
บัฟหน่อย
โคตรบัฟไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งถือบอลใหญ่ๆไปเลยไอ้เหี้ย
ตัวเขียวนี่
น่าเกลียดมากเลยโอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย
โอ้แล้ว
อะไรไล่ตามพี่
โคตร100พ่อมึงไอ้เหี้ย
บอลกิงกี้
ถ้าปลาตายเลยไอ้เหี้ย
คนเดินมองไม่เห็น
เดี๋ยวใครวะ
ไอ้นนท์เอฟ
เฮ้ยเวลาเราเป็น spectate อะเราสั่งเวลาเราเป็น spectate เราเปลี่ยนคนดูไงวะ
บอลหัวพ่อมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยใหญ่กว่าคนเดียว
เนี่ย เมื่อกี้มึงรู้ป่ะไอ้นนท์ มันกำลังออกไปวิ่งจูแค่มันเดินออกไปอะตรงประตูไม่เห็นลูกบอลอะวิ่งกลับมาซ่อนที่เดิม
โคตรหัวควยเลยไอ้เหี้ย บอลโคตรใหญ่เลย
ไอ้นนท์
ไอ้เวลาเป็น spectate เราเปลี่ยนคนดูไงวะ เฮ้ยแต่ปลาบอลใหญ่เวลาที่แคบมันอาจจะปาติดก็ได้นะเว้ย
แล้วมันเปลี่ยนตัวยังไง
เออเวลาเราเป็นเวลาเราดูคนอื่นเราเปลี่ยนคนดูไงวะ
เปลี่ยนคนดูที่ใจ
พี่ชายอ่ะ ไม่เห็นไปเลย เอามาแบนกูละอ๋อไปละไปละนี่ไปไปไปเดินก็ไปเดินก็ไปเดินไป มันอยู่อีกตึกนึงมันอยู่อีกตึกนึง
แล้วกูเนี่ยว่ะ
ไอ้เหี้ยบอลแม่งโคตร
โอ้ยยืมบอลเป๊กมันเลยเลยสักจ้า
ไอ้เดี๋ยวปรับลงหน่อยไอ้เหี้ย
จ้า เหงื่อ
ไอ้เป็นอีกแล้ว
ไม่ได้เขียว
ไม่ปัญหาคือทำ
ปล่อยให้ก่อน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 
เอาเมื่อกี้มึงฆ่ากูเหรอ
วันนั้นหนูไป
ยังไม่ได้ฆ่าเลย
เหรอแล้วเมื่อกี้มึงฆ่าใครตาย
ยังไม่ฆ่าใครเลย ปล่อยให้เธอก่อน
เย่น่ารัก
เดี๋ยวให้ปิดไฟ
ลูกบอลลูกบอลแล้ว
ที่มันเปลี่ยนลูกบอลเป็นร้อยเฉยเลยสัตว์
ตรงนี้มันต้องมีของได้
มานี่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 
แล้วทำไมลูกบอลกูใหญ่จังวะ อันเบลเลอร์
อันเท่านี้
อยู่ไหนกัน
อยู่ในใจ
ใครยืนนิ่งอ่ะ
อยู่ไหนกัน
อยู่ในใจ
อยู่ไหนกัน
กระโดดลงไม่ได้ด้วย พี่น้อย จะติดปากพี่นนท์
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่สังเกตสีเขียวอ่ะ
ไอ้ดิวกูเมื่อกี้กูจะช่วยมึงนะดิวเมื่อกี้กูจะช่วยมึงให้ค่าครีมนะเว้ย
อ่าเริ่มเกมแล้วเหรอเริ่มเกมแล้วเหรอ
เธอมาทำเขาเธอทำพี่นนท์ไป
ปล่อย
เฮ้ยนมเย็นนี่ใครอ่ะ
ก่อนดิเธอไปทำพี่นนท์ดิ
กู
ท็อปเหรอ
ใช่ใช่
ท็อปเหรอ
ใช่ใช่
เธอไปทำพี่นนท์นะทำไมต้องมาทำ
เมื่อกี้ไม่สังเกตไอ้ท็อปเหรอ
เมื่อกี้ยืนนิ่งอยู่เลยเมื่อกี้กำลังหา
เขา
เธอไปไหน
เวิร์กช็อปอยู่
พี่นนท์อยู่ไหน
เธอไปไหน
พี่
เฮ้ย
ที่นี่ใครเนี่ย
นนท์มานี่เลย
เฮ้ย
เธอไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันติดมากอะ
เธอตัวนี้ เธอ
มันติด
เธอไปไหน
อย่า ออกไป
เธอไปไหน
ไม่
ไม่รัก
รับใช้อะไรไหมครับ
เอ้
เธอไปไหน
ย
รับเลยรับเลยเพิ่ม
รับใช้อะไรไหมครับ
เธอไปไหน
เออเอาห้องไหนเอาห้องไหนอย่างเงี้ยแหละ
รับใช้อะไรเพิ่มไหมครับ
อ่า
เริ่มเกมแล้วแป๊บนะ แป๊บนะเพื่อนกูขอแป๊บนึงนะกูขอลงเวิร์กช็อปนะสัก
เออไอ้ท็อปสีอะไร เดี๋ยว
หาอ่านชื่อนมเย็นก็พอแล้วกูก็จำไม่ได้ว่ากูสีอะไร
กูไม่ได้มาสองตาเนี่ยกูไม่รู้ว่าเกมเริ่ม
บัฟดิบัฟบอลดิ
บัฟเหรอบัฟเหรอ
โคตรเหี้ยแม่งบัฟ
ไว้ทับ
โอ้100
ไว้ทับ
เจริญ
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปให้ปะ
ไปไหนจ๊ะ โอ้ยไอ้คิดลูกบอลติดหน้า
โอเคไปแล้วมาพร้อมแล้ว
กูไปให้ปะ ไอ้มันมีคนนึงอ่ะ ใส่เสื้อสีม่วงอ่ะ นั่นแหละ
เฮ้ย
ปิดไฟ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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยโหแล้วดูบอล
เห็นแล้ว ติดที่อ่ะ
เดี๋ยว
ตายอยู่ดิ
ดูบอล อันเบลเลอร์เลย
มุมนี้กูแอบแล้ว
เหลือไอ้น้องคนเดียว
ไอ้ท็อปมาชอบมาทำเป็นพนักงานเลย
พอแล้ว พนักงานเหี้ยอะไรสัตว์อย่ามายุ่งกับกู
โอเคเจอละ พนักงาน
<laughs>
โอ้ยเหี้ย1.0ไอ้สัส
อ้าอ้าวจูก่อน โอ้ฮายโย โอ้ ว่าแม่งใหญ่ชิบหายเลย
โอ้ยเหี้ย เหี้ยหัวยักษ์เลยเนี่ย หัวไททัน
อ่าฮะ
อ๋อใครตายคนสุดท้ายมันจะเป็นด้วยเหรอ
มาไอสัตว์มาเฮียใครเอ้ยสวัสดีเพื่อนโบะเอาเฮียไม่ติด <chuckles> ติดเอาโอไฮโย
อุ้ย
เฮ้ยกูว่าใครตายคนสุดท้ายเป็นวะ
เอ้าทำไมกูว้ามาเนี่ย
เอ้าทำไมกูเอาอ่ะ
นั่นสิ
เอ้ากูเป็นอ่ะ
เอ้า
สีเขียวเป็นอะ
เป็นนะ
เอ้ากูเพิ่งไอ้นี่เองกูเพิ่งเป็นเองไอสัตว์เอ้ากูปาไอ้ไผ่ตายปุ๊บไอ้ไผ่เป็นเลยเอ้าอะไรวะเอาเพื่อน
วิ่งไล่ปล่อยแล้ววะ
ไอสัตว์ไม่ยุติธรรม
ไม่ไม่ขอโทษทีเมื่อกี้มันลั่น
เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูนะอย่าเพิ่งฆ่ากูนะแป๊บ
เดี๋ยวไปกด restart now
เฮ้ยไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
ไอ้ไผ่อย่าเพิ่งฆ่ากูนะแป๊บนึง
โอ้ยแล้วกูสาดไม่เป็นไอ้เหี้ย
แม่งหวดกูคนแรกเลยสัส
ไม่รู้
น้ำตากูจะไหล
อย่าเพิ่งฆ่ากูนะอย่าเพิ่งฆ่ากู
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> อย่ามึงฆ่ากูนะ
ตายกูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็บอกกูอยู่อย่าเพิ่ง
<laughs> อย่ามึงฆ่ากูตัวกระจายเลย ที่นี่ก็ปรับบอลจังเลยนะ
เอาลองปรับเล่นเฉย
เอ้า ไอ้ พี่ช็อป
เฮ้ย
ไรเหรอ
ที่พนักงานโรงแรมแม่งรอดว่ะ พนักงานโรงแรมรอดว่ะ
กดปุ่มคอมมานด์กดปุ่มอะไรวะกู เชิญ เชิญ
ตูม
สัตว์
กิมเสร็จแล้วโอ้ย โอ้โหลูกแม่งใหญ่ยิบหายเลย คุณ
ลูกบอลหรือลูกเหี้ยวะเนี่ยสัตว์
ใหญ่เป็นนมพิตตี้เลยสัตว์
กีฬายืนนิ่งกีฬายืนนิ่ง เอ้ยตรงคาเฟ่มีคนยืนนิ่ง
ไม่ได้นะถ้ากูเหลือคนสุดท้ายฆ่ากูเลยนะ
โอ้โหเชี่ยเขาน่ากลัว
เอ้ย
โอ้
ไม่ใช่ใครติดหลังเลยไอ้เหี้ย
อย่าตามพี่จริงๆตรงนู้นน่ะสองคนเลยคิม
เฮ้ยไปหาคนเดียวคนเดียวจับง่ายกว่าเชื่อกูปิดไฟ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 
มันตามมาแล้วมันตามกูมาแล้วทุกคนช่วยด้วย Help me please
ไม่เชื่อมยังไงไอ้เหี้ย
ไปไหนกันแล้วอ่ะมืดจัง
เอ้ยติดติดติด
ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ติดติด ใจเย็นใจเย็น
เสียงกรีดร้องหอยมัน
ติด
ไปไหนวะ
ไหนวะไม่
เฮ้ยตรงคาเฟ่มีคนแอบอยู่เมื่อกี้วิ่งผ่านไปอะ เมื่อกี้พูดเล่นนะแต่พูดจริง อ่ะไม่เชื่อเลย
ว่า
200 IQ
ไม่เชื่อเลย
เย้ย
มันปาได้เหมือนแบบเรี่ยวแรงไม่มีอ่ะ
กดค้างนี่กดชาร์จกดชาร์จ
ไอ้นี่มันแค้นเว้ย ไอ้นี่คนนี้มันแค้นว่ะไปละ
เฮ้ยตรงคาเฟ่มีคนจริงๆนะเว้ยเสื้อเขียวอะ
สัตว์
ปาบอลอย่าง
มันปาไม่ได้
เฮ้ยมีคนแอบนิ้วใครเป็นแอบนิ้ว
ไปไหนละโอ้โอ้มืดจัง
<laughs>
โหนมเย็น
อ๋อหลุดแล้วอ่ะจุกหลุดแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวรอเหลือคนสุดท้ายก่อนค่อยบอกว่าอยู่ตรงไหนเพราะหมดนี้มันไม่จับเวลาอยู่แล้ว
ให้ปลาให้ปลาเลยให้ปลาเลย
จับเวลาจะโกงเกินไปเพราะว่า
อัดซะหน่อยมันไส้
ไอ้ไผ่มันขายสตาร์บัคอยู่ ไอ้ไผ่กับไอ้ดิวมันเป็นลูกค้าไอ้ไผ่ขายสตาร์บัค
เสียงเที่ยว
อ๋อไม่เจอจริงเหรอ
ไม่เจอ
เอาไม่เห็นอีกเหรอ
เออก็บอกอยู่ตรงคาเฟ่ไม่เชื่อ
มาร้านกาแฟมีอยู่ร้านเดียวเลยแบบเนี้ย
ร้านกาแฟมีอยู่ร้านเดียวหนูไม่ได้ลงมาเลยดิ
เออเสื้อเขียวอะขายสตาร์บัคก็แหละเนี่ยกำลังแบบนั่งนั่ง
นั่นน่ะ มัน รอออเดอร์อยู่ไหนนั่นน่ะ
เออ
ดีสวัสดี
ปลาไม่เข้าเด้อ
มันนั่งไม่ได้อะ
เดินเดินเข้าไปข้างในเลยอย่างเงี้ยเดินไม่ได้เหรอ
ก็เดินเข้าไปดิ
โอ๊ยกลับแล้วไม่ถูก
โอ้โอ้ยโอ้ ไปแล้วไปแล้ว
บอลมันอยู่ข้างในเก็บไม่ได้
ดึงบอลขึ้นมาดึงบอลคลิกขวาคลิกขวาดึงบอลเน้นที่บอลแล้วคลิกขวา
ป่ามาเลยดิวอยู่ข้างหลังอะ นั่นมันรอกาแฟอยู่นะไอ้นั่นอะ
เหลือ นมเย็นเหรอ
เออมันรอแผลไม่เข้าลูกค้าเลยนะ
นมเย็นอยู่ไหน
เอาลูกค้ามันก่อนดิไอ้นมเย็น
อยู่
ไม่
ปล่อยมันก่อน
ในแมป
เอา
โอ้นมเย็นหายากหาที่หลังนมเย็นอ่ะ
เอา
โอ้ยที่นี่มันเปลี่ยนออฟฟิศแล้วอะ
กริบอ่ะ
เออ นมเย็นนี่แบบเอา <laughs> เอาได้เชี่ย <laughs> ไม่มึนไรเชี่ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เขาเปิดไฟได้เชี่ย
กิม
อืม
มีคอม
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเขียนโปรแกรมเลยแหละทำงานอะทำงานโอ้โหทำงานไม่รู้เวลาเวลานะ
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไอ้ท็อปขึ้นมาแล้ว
ไอ้ยังไม่ได้บอกขึ้นมาน้องมันรู้เนี่ย ตูม
โอไฮโอ
โอ้โห
ไม่ใช่
ไปค่าลูกค้าร้านกาแฟไป
เออแต่มันยืนรอออเดอร์อะเออ ฮะ
สั่งไว้มันไม่มาสักทีเอาดิ
ไม่เอาเวลาหนูจะปลามันปลาได้แค่เนี้ย ปลาได้แค่เนี้ยเออ เข้ามายัง
ไอดิวได้เป็นนะเนี่ย ไอดิว ไอสัตว์ไปแล้วอย่ามาหากูดิเหี้ย คนเยอะแยะไอสัตว์ดิ เอ้า
เฮ้ยถ้าสมมติกูปรับขนาดบอลเป็นศูนย์จริงมันจะบ้าเหมือนตายก่อน
สูตรมันก็คือเล็กสุดปะ
บอลเล็กที่กูมองไม่เห็นอะ
สลับแล้ววะ
กูได้เป็นไรสัตว์มาไอ้เหี้ย
โอ้ยไอเหี้ยเป็นแล้วเจอกูพอดีไอสัตว์ดิ
โอไฮโอ
เอ้ยกูสายมึงไปนะเว้ย
ไอ้เดี๋ยวมาเด้อไอ้เหี้ยบอลไปไหนอะ
ไอ้บอนเนี่ยมึงพามาทำไม เอาคีมเหรอ
ไม่พา
โอไฮโอ ไอ้เหี้ยไม่โดน
กูไปแล้วออกไม่ได้ออกไม่ได้
ขึ้นไปขึ้นไปใครขึ้นไปขึ้นไป
ทำไมออกไม่ได้วะ
เอาบอลหายเอาบอลกูหายไปไหนอะ
เอาปักเหี้ย
เอา
อย่าปิดประตู
เห็นละไปบอลละโอเคมา
เอ้ยมานี่ดิมานี่ดิ
ถ้าเซตจับมันจำได้ไหมเพราะเมื่อกี้มันกระโดดไม่ได้อะไอ้ตรงเมื่อกี้
มานี่ดิไอ้นนท์มานี่ดิ
ไปมันมาแล้วไปมันมาแล้ว
โอไฮโอ
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยวิ่งกูไอ้เหี้ยเสื้อม่วงเนี่ยคีล่าไอ้เหี้ยดิวออกไปดิ มาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว
ก็เป็นประตูใส่หน้ากูเลยไอ้ โอไฮโอ
อะไร
ไอ้เหี้ย บอลไปไหน
ยิงว่าอะไรกูอ่ะ คิดดีๆนะเอาคิดดีๆนะ
ไอ้สัตว์ไอ้แม่ง กูรอแม่งไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย ประตูไม่เปิด
เฮ้ย
เธอวิ่ง
เหลือใครเนี่ย
อะไรอะไรยังไง
โอไฮโอโอไฮโอ
เธออย่าลงเธออย่าลง
ไปไหน ไปไหน
เออตรงนี้ตรงนี้เนียนเนียนมันไม่เห็นหรอกอยู่เฉยอยู่เฉย
เดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วคิมมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วคิมมันขึ้นไปแล้ว
แต่เดียวไว้แต่เดียวไว้แต่เดียวไว้
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้
เอาดีกว่า
กูเห็นแต่ไกลเลยลูกมึงดูบอลมันดิ
วันเรามีลูกบอลดิเหี้ยเลอร์
ห้องโคตรใหญ่ไอ้เหี้ยลูกมันเลอ
เหี้ยแม่งใหญ่แม่งใหญ่กว่าประตูอีกครับ
เอ้ยให้กูไว้ให้ปะ ให้กูไว้ให้ปะ
จัดเลย
เธอวิ่ง
บอลเท่าควาย โอ้ย
เธอไม่ได้แล้ว
โอไฮโอ
อันนี้
เอาดิไอ้
ไฮโอ
บอลอย่างนี้ โอ้ย
เหลือใครวะคนสุดท้าย
กูไว้นะกูไว้นะ
ทูดอแฟมิลี่
ชั้นล่างสุด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเด่น
โอไฮโอ ไอ
จุก จุกจุกจุกเอ้ยเฮ้ยติดติด
อ๋อ
ติด
อ๋อ